I said D A W I N.
Silento. They can't imitate you the way your body's move.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอ พี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ เอ พี อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะ อ่านชื่อด้านหน้าวิดีโอก็น่าจะทราบดีว่า วันนี้เราจะมา Give Away นะคะ ยอด Subscriber ห้าห้าห้า นั่นเอง นั่นก็คือ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ทางช่อง Channel YouTube นะคะ ก็ YouTube เอ พี นะคะ Channel ชื่อว่า เอ พี Apple YouTube นี่ชื่อนี้นะคะ ก็เป็นยอดเอ่อ subscriber อาจจะไม่เยอะมากนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เราเคยมีเท้าความไปนิดนึงก็เขาเรียกอะไรอะ ยอดที่อยู่ สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็มีแจก giveaway เป็นกระเป๋าเซตๆไปแล้วนะคะ รอบนี้ถึงเลข ห้าห้าห้า คือทำไมต้องเป็น ห้าห้าห้า หนึ่ง คือเลขที่ชอบด้วยแหละ หนึ่ง แล้วก็เป็นเลขที่แบบวนเวียนในชีวิต เอ พี เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็มี เบอร์ทะเบียนรถก็ มี แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ชอบ แล้วเป็นการที่แบบว่าเราชอบเสียงหัวเราะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็ต้องมาอยู่แล้วนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็มี Giveaway มาเป็นนี่เลย ทะดาดาน เป็น Palette Tarte นะคะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก สีด้วยกัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าด้านในเป็นแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตพึ่ง ทาสีเล็บมา แล้วแบบแกะกล่องลำบากนะคะ อ่ะ พาเลตข้างในเป็นแบบนี้ เป็นกล่อง แพ็กเกจกระดาษเบาๆ แข็งๆ อัดแข็ง คือพกพาง่ายเบาๆ คือแบบ ไปตลับเดียวคุณรอด เพราะว่าสีที่เขาจัดเรียงมาให้มีทั้งหมด หก สีที่เป็น neutral นะคะ ก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าแต่งได้ทุกวันอยู่แล้ว ก็มีสีอ่อน สีเข้ม แล้วก็โทนแบบน้ำตาลแดง น้ำตาลเข้ม ได้ทั้งคัดเบ้า แล้วก็นะ เฉดทั้งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวล มีสีอ่อนไว้ไฮไลท์นะคะ แล้วก็ขอพลิกให้ดูว่า เขาบอกว่ามันรวมกันทั้งเป็นเนื้อ matte แล้วก็เนื้อที่มี shimmer นะคะ ก็มีปนกันไป shimmer จัดๆเลยมีอยู่หนึ่งอันตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะมีพวกสีเข้มอยู่ด้านนี้นะคะ ก็สามารถใช้คัดเบ้าได้ แล้วก็เอาจริงๆสามารถแต่งได้ทุกวันนะคะ เป็น เอ่อ everyday ได้นั่นเองนะคะ ก็ มาพร้อมกับกระจกที่ใบใหญ่พอสมควรมองได้ชัดเจนเวลาการแต่งพกอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากในการที่เห็นครั้งแรกแล้วก็แบบฟินมากรู้สึกอันนี้ เอ พี มีใช้แล้วส่วนตัวนะคะ ก็ใช้แล้วถามว่าสีเป็นสีอันนี้ดีอย่างหนึ่งอย่าลืมบอกลืมบอกว่าชื่อสีเขาจะมีเขียนติดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว คุณไปที่ไหนคุณก็ยังรู้ชื่อสีอยู่นะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่า เนื่องจากพิเศษจริงๆเอ่อ เอ พี ได้ลงโพสต์ทางแฟนเพจไปแล้วว่าถ้ายอด subscriber YouTuber นะคะ ช่อง YouTuber ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะแจกนี้หนึ่งรางวัล แต่เผอิญว่าเป็นพอเจาะพอเหมาะนะคะกับทางแฟนเพจก็ถึงยอดเอ่อผู้ติดตาม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เช่นกัน เพราะฉะนั้นไปได้มาจากไหนอีกไม่รู้ ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เราจะแจกด้วยกันทั้งหมด ห้า รางวัล ผู้โชคดีก็นะ ง่ายๆเลยกติกา เดี๋ยวจะบอกนะคะอ่ะทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ รับทราบนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน ใครดวงดีก็ได้ไป โอเค กติกามาฟังกติกาค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าเอ่อยอด subscriber เกินนะคะ แบบเกินแบบว่างงอ่ะ อ่ะ ตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ เอ่อ นั่นแหละ ไปคลิกดูแล้วกัน ยูทูบเบอร์ช่อง Channel เอ พี Apple ตามที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ยอด Subscriber ตอนนี้ที่เห็นคือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วทางแฟนเพจล่ะ แฟนเพจ เดี๋ยวขอเวลาเข้าแป๊บหนึ่ง จึ๊บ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 แฟนเพจ แฟนเพจ แฟนเพจ ยอด Subscriber อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แอบเกินมานิดหน่อย นิดหน่อย แต่ถึงว่ายอดท้ายก็คือ ห้าห้าห้า เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น Palette Tarte ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้จะเป็นของผู้ชมแน่ๆ มาร่วมสนุกกันกติกาง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่นี่เลย อ่ะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณเข้ามาที่หน้านะคะ แล้วก็กดติดตาม เอ พี แค่ง่ายๆ คุณกด เขาเรียกอะไรนะ แคปหน้าจอไปโพสต์ใต้วิดีโอนี้ที่ เอ พี จะลิงก์ไปทางแฟนเพจนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เราไม่ได้เล่นอยู่ใต้ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นฟังให้ชัดเจนว่าเราจะร่วมเล่นสนุกกันทางแฟนเพจ แต่คุณต้องไปโพสต์รูปที่คุณกดติดตามช่อง Channel เอ พี Apple ทาง YouTube นะคะ ไปโพสต์ใต้ ที่แฟนเพจนะคะ โพสต์รูปไปแล้วก็บอกชื่อคุณพร้อมที่อยู่จัดส่งของนะคะ แล้วมารอรุ้นกันกติกาง่ายมาก เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผิดกติกานะคะ เนื่องจากมูลค่าของสูงพอสมควร เอ พี ดูนะ ถ้าใครผิดกติกาขอตัดสิทธิ์นะคะ เพราะว่า นั่นแหละ เราแจกจริง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกดไลค์เราจริงๆ กดติดตามเราจริงๆนะ ไม่ใช่มาแอบเอ้ยแจกของกดหน่อยละกัน แล้วพอถึง เสียใจนะคะ โทษนะคะ เรามีแจกทุกเดือน เพราะฉะนั้นติดตามค่ะ ถ้ากดเขาเรียกอะไร unlike หรือยกเลิกการติดตามก็เสียใจนะคะ คุณก็จะได้ร่วมสนุกแค่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละ กติกาง่ายมาก ขอย้ำว่าไปเมนที่แฟนเพจนะคะ เดี๋ยว เอ พี จะลิงก์วิดีโอนี้แหละ ไปอยู่ที่แฟนเพจ คุณไปคอมเมนต์ใต้นั้นได้เลย ใต้ โพสต์ที่ เอ พี โพสต์วิดีโอเนี้ย คุณไปโพสต์รูปที่คุณแคปหน้าจอ ไม่ใช่แฟนเพจนะคะ ขอย้ำ แคปหน้าจอทาง YouTube Channel เท่านั้น ถ้าผิดเป็นแคปแฟนเพจอะไร สละสิทธิ์ตัดสิทธิ์เลยนะคะ เพราะว่า ถือว่าคุณฟังเราไม่ชัดเจน กติกาเราบอกย้ำแล้วนะ สองครั้ง เพราะฉะนั้น ทำให้ถูกค่ะนะคะ แล้วคุณก็มารอรุ้น อย่าลืมใส่ชื่อพร้อมที่อยู่จะส่งนะคะ แล้วก็นั่นแหละมารอรุ้นทั้งหมด ห้าชิ้นนะคะ วันนี้ใจดีมาก แอบคุณสามีไล่คุณสามีออกไปข้างนอกแล้ว ถ้าเขาอยู่แจกห้าชิ้นโดนด่าแน่ค่ะนะคะ หามาได้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของใหม่ล่าสุดซึ่ง นะ นั่นแหละนะคะ หามาให้ เพื่อนๆนะคะ แฟนเพจ เอ พี เนาะก็โอเค ระยะเวลาร่วมสนุกนะคะ ก็วันนี้วันที่วิดีโอลง ออนแอร์เนี่ย เพื่อนๆเริ่มเล่นได้เลย หมดเขตวันที่ เติร์ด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 เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อน เพราะว่าสดจริงๆ สด สดมากนะคะ ก็เลย อ่ะ หมดเขตวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กุมภานะคะ เพราะฉะนั้นเราประกาศผลกันต้นเดือนมีนาแน่นอน ก็รอติดตามชมนะคะ เชิญค่ะ คุณสามีเข้ามานะคะ ก็ระยะเวลาร่วมเล่นยาวนานมาก เพราะฉะนั้นก็นะ ทำกันมาเยอะๆ จะได้มาร่วมลุ้นร่วมสนุกกันนะคะ รายละเอียดกติกาเดี๋ยวจะแจ้งไว้ใต้ เอ่อ description box เอ่อ ของวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปอ่านดูดีๆ ถ้าฟังไม่ชัดอ่านดีๆ เพราะฉะนั้นคุณผิดกติกาของเรา เราจะสละสิทธิ์ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ มารอรุ้นกันวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Channel YouTube AP Apple นะคะ แล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจ AP Makeup ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลย ไม่ไม่เขาเรียกอะไร รวมไปถึงเอ่อ Instagram ก็เริ่มมีคนติดตามมาเยอะพอสมควร เอ่อเขาเรียกอะไร Facebook ส่วนตัวก็มีเยอะมากนะคะ ก็ไปร่วมเล่นสนุกกันเยอะ ๆ นะคะ ทางแฟนเพจ AP Makeup นั่นเอง ตามที่ขึ้นไว้นี่เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วและอย่าลืมมาลุ้นกันนะ บ๊ายบาย
Are you saving all this love for me?
สวัสดี ค่ะ
Cause if you are, baby, you know you could work for me. The way you do it causing jealousy, but you don't ever gotta worry about the.